กลางคืนที่เงียบงันในเดือนดับ บรรยากาศที่คำชะโนด เงียบจนได้ยินเสียงใบไม้กระทบกันเบาๆ ทุกคนในหมู่บ้านแถบนั้นรู้ดีว่า คืนนี้ห้ามเข้าไป แต่สำหรับรติ นักศึกษาสาวสาขานิเทศศาสตร์ การมาเก็บข้อมูลเพื่อทำสารคดีเกี่ยวกับคำชะโนด คือโอกาสทอง รติเข้าไปพร้อมกล้องมือถือ ไฟฉาย และความเชื่อครึ่งครึ่งกลางๆว่า เรื่องผีคือเรื่องแต่ง เมื่อเดินผ่านสะพานไม้สู่อาณาเขตคำชะโนด ความรู้สึกแปลกๆก็เริ่มขึ้น เสียงแว่วเหมือนคนพูดคุยในระยะไกล ทั้งที่ไม่มีใครอยู่เลย ลมเย็นตีหน้าอย่างแรง แม้จะไม่มีฝน เธอเดินต่อด้วยใจสั่นๆ ก่อนจะหยุดที่ต้นคำชะโนดขนาดมหึมา ทันใดนั้น เสียงเปาะ แปะ ราวกับเสียงเท้ากระทบพื้นไม้ดังขึ้น ด้านหลัง รติหันไป ไม่มีใคร เธอเริ่มถ่ายวิดีโอ แต่เมื่อเงยกล้องขึ้นไปส่องต้นไม้ เห็นบางอย่างขาวๆ คล้ายชุดไทยเก่าๆ อยู่บนกิ่งไม้สูง เสียงครวญเบาๆ ดังขึ้นตามลม พร้อมคำว่า ช่วยลูกข้า รติตกใจวิ่งออกมา แต่เหมือนสะพานยืดยาวไร้จุดจบ ทุกก้าวคือเสียงร้องไห้ในหู สะพานหายไป ราวกับถูกดูดเข้าสู่โลกอื่น เธอลืมตาอีกครั้ง พบว่าตัวเองนั่งอยู่หน้าศาลปู่ศรีสุทโธ เสียงหญิงแก่พูดว่า โชคดีแล้วที่ปู่ยังเมตตา ให้เจ้ากลับออกมาได้ รติร้องไห้ตะโกนขออโหสิกรรม ข้าขอขมาไม่รู้อะไรเลย หญิงแก่เพียงยิ้มแล้วพูดว่า คืนเดือนดับ ผู้คนจะลืมว่าโลกนี้ไม่ได้มีแค่คน หลังจากวันนั้น รติลาออกจากมหาลัย ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเธอเลือกเส้นทางใหม่ เธอเปิดช่อง YouTube ชื่อ เสียงเงาคำชะโนด เล่าเรื่องวิญญาณจากคนจริงในพื้นที่ ถ่ายทอดเสียงลม เสียงร้อง และแม้แต่เสียงสะพานไม้ลั่น ผู้คนจากทั่วประเทศติดตามเธอมากมาย เพราะเธอคือผู้เดียวที่ได้ยินเสียงของอีกโลก